สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครกำลังจะเข้ามาทำให้คุณใจสั่นเร็วๆนี้ Ten of Cups, Ten of Wands, Ace of Wands, Nine of Cups, King of Swords, Three of Cups, Nine of Wands, The World โอเค คนคนนี้ลัคนาราศีของคนคนนี้นะคะ มี เมถุนตุลกุม เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีนกรกฎพิจิก คืออยู่ใน ลัคนาหรือราศีเหล่านี้แสดงว่า ต้องมีหลากหลายแน่เลยอะ เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาดูนะ คนที่คุณนึกถึงอยู่หรือว่า หรือคนที่กำลังจะเข้ามา คนที่กำลังจะเข้ามาทำให้คุณใจสั่นเร็วๆนี้อ่ะ มันเป็นพลังงานที่หลากหลายอ่ะ ลัคนาหรือราศีมันถึงได้แบบ ค่อนข้างกระจายนะคะ ธาตุก็มีธาตุไฟ เป็นคนที่อยู่ในธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม แต่ไม่มีธาตุดิน จริงๆธาตุดินก็มีแหละแต่ว่าน้อยก็เห็นอยู่นะ มีอยู่เหมือนกันนะคะอะ ลักษณะของคนคนนี้นะ ที่เห็นชัดๆเลยอ่ะเป็นคนบ้างาน บ้างานมากๆคือ ทำงานหนักเป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดครีเอทีฟ แล้วถ้าสมมุติว่า ความคิดมันแล่นอะ ถ้าสมมุติในหัวมันปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาเขาจะทำทันที จะไม่ใช่คนแบบผัดวันประกันพรุ่งเป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังงานในตัวเองสูง ค่อนข้าง active มีความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็ จริงจังโดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยจริงจังมากๆงานหนักไม่กลัว กลัวไม่มีงานทำ เป็นคนที่อยู่ว่างไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ต้องหานู่นหานี่ทำถ้าสมมุติมีเวลาว่างคนคนนี้ก็จะต้องทำกิจกรรมที่เขาชอบคือเขาจะไม่นอนเฉยๆนิ่งๆให้เวลามันหมดไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่เขา คนคนนี้ไม่ค่อยจะเป็นแบบแนว slow life สักเท่าไหร่นะคะแต่เขาจะเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่กิจกรรมชอบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆถ้าไม่ทำงานประจำก็ต้องมีงานอดิเรก เป็นคนที่ทันสมัย แต่งเนื้อแต่งตัวทันสมัย แล้วก็ คือ จะเรียกว่าเป็น fashionista เลยก็ได้ เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองดู ล้าสมัยอะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองเอาคือมีอะไรใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆมาเขาก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วเขาอาจจะชอบอะไรที่เป็นพวกศิลปะด้วยคือมีหัวศิลป์หัว art อยู่ในสายเลือดอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความสวยความงามก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่เขาสนใจ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะออกแนวแบบผู้ชายที่แต่งตัวเก่งอะดูแลตัวเองดี ไม่ใช่ว่าในตู้มีแต่เสื้อผ้าสีขาวกับสีดำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเนี้ยค่อนข้างจะแฟชั่นเหมือนกันนะคะจะต้องมีอะไรที่หลากหลายจะต้องมีของครบอะ <laughs> ถึงเขาจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะแต่ว่าเขาก็มีมุมที่สบายๆมุมที่ผ่อนคลายเหมือนกันเขาก็สามารถ hang out สามารถปาร์ตี้ได้นะคะสังสรรค์ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงเวลาอยู่ในวงสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้เฮฮาได้ ไม่ได้เป็นคนซีเรียสจริงจังตลอดเวลาเขาแค่ซีเรียสเวลาทำงานเขาจะจริงจังเอาจริงเอาจังเวลาที่อยู่ในช่วงเวลาที่ทำงานอะ แล้วคนคนนี้เป็นคนเด็ดขาดชัดเจนตรงไปตรงมา ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดแล้วก็จะเป็นคนที่มีตรรกะความคิดอะไรเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองค่อนข้างที่จะหลงตัวเองด้วยซ้ำบางคน มีความอีโก้สูง แล้วก็มีภาวะผู้นำ เป็นผู้นำได้เพราะว่าเขาเป็นคนเด็ดขาดอะเขาเป็นคนที่แบบกล้าตัดสินใจอะกล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆนะคะ แต่มุมดีเขาก็มีเขามีมุมที่น่ารัก มีมุมสดใสมีมุมที่แบบว่าเอาเป็นว่าฟังดูเนี่ย แบบอีโก้สูงแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเด็ดขาดอะไรแบบเนี้ยอาจจะฟังดูแบบเฮ้ยมันจะดีหรอมันจะน่ากลัวไปไหมแต่บอกเลยว่าคนคนนี้เขามีมุมน่ารักที่สามารถทำให้คนรอบๆตัวเขาอะตกหลุมรักเขาได้ถ้าได้เจอได้คุย จะ คือสามารถที่จะตกหลุมรักเขาอะสามารถที่จะโดนเขาตกได้อะ เขาจะมีมุมน่ารักมีมุมที่คุยสนุกแล้วก็จะมีแบบว่า ขี้เล่นขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเป็นคนซีเรียสตลอดเวลา แล้วก็ลึกๆเป็นคนใจดี เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ เอาเป็นว่าคนที่รู้จักเขาอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงคนรอบตัวเขาอะรักเขา เพราะว่า เขาไม่ใช่คนที่ แย่ไม่ใช่คนที่นิสัยไม่ดีอะไรนะคะเขาอาจจะมีความเป็นตัวเองสูงหรือว่ามีอัตราค่อนข้างสูงแต่ว่า เขาก็มีเหตุมีผลของเขาอะถ้าสมมุติคุณมีเหตุผลอะอันเนี้ยพูดถึงว่าสมมุติว่าถ้าคุณได้เจอกับเขาแล้วหรือว่าได้คบหากันได้กำลังคุยกันแล้วเกิดทะเลาะกันขึ้นมาหรือมีอะไรที่ขัดกันขึ้นมาถ้าคุณมีเหตุผลคุณสามารถที่จะ พูดกับเขาได้หรือบอกเขาได้เพราะเขาไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล ไม่ใช่ว่า ดื้อดึงดื้อด้านอะไรแบบนั้นนะคะเขาแค่เป็นคนที่มีเหตุผลแล้วก็มีตรรกะความคิดถ้าคุณมีเหตุผลมากพอคุณก็สามารถงัดเขาได้เหมือนกัน นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะยากหน่อยเพราะคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะข้อมูลแน่นคือเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อก่อนที่เขาจะเชื่ออะไรอ่ะเขาก็จะต้องแบบ มีข้อมูลมากพอสมควรแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะงัดอะไรกับเขาเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง <laughs> โอเค เป็นคนมีเสน่ห์นะคนนี้อาจจะเป็นเสน่ห์จากรูปร่างหน้าตาหรือว่า บุคลิกของเขาก็ได้นะคะอาจจะเป็นการพูดจาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะ ทีนี้คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณใจสั่นได้ยังไงเอ่ย อุ๊ย เขากับคุณน่ะมีความแตกต่างกันมากๆเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะ The World ก็ออกมานะคะ Strength ออกมาคืออาจจะแบบต่างชาติต่างศาสนาหรือว่าเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน มีพื้นเพที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเติบโตมาจากคนละที่กับคุณอะที่แบบห่างไกลกันอะ เขาอาจจะเป็นคนไทยก็ได้แต่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหรือมีแบบซึมซับวัฒนธรรมจากต่างประเทศมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ด้วยความที่เขาแตกต่างจากคุณมากๆอ่ะเขาเข้ามาโอเคแหละคุณจะชอบเขาคุณจะรู้สึกแบบตกหลุมรักเขา จะจากรูปร่างหน้าตาหรือจากลักษณะนิสัยใจคอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณน่ะมีแนวโน้มว่าจะตกหลุมรักเขาได้แล้วคุณจะรู้สึกว่า แบบ มันใช่อ่ะคนคนนี้คือคนที่ใช่ ต่อให้จะแตกต่างกันมากแต่คุณกลับรู้สึกแบบ เข้ากับเขาได้ดีอยู่ด้วยกันได้ดีแต่ในขณะเดียวกันคุณจะมีความกังวลใจกับเขา มีความกังวลใจกับความสัมพันธ์ว่าแบบมันจะไปรอดไหมมันจะเป็นไปได้ไหมเพราะความที่ต่างกันมากๆแล้วมันอาจจะเหมือนแบบบางคนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาไม่น่าจะมาเจอกันได้เลยเหมือนอยู่กันคนละสังคมเติบโตมาคนละแบบ เติบโตมา ต่างกันมากๆหรือทัศนคติอะไรที่มันต่างกันมากๆอะแล้ว แต่พอมาอยู่ด้วยกันอะ มันเหมือนจะเข้ากันได้ดีแต่ในใจลึกๆคุณก็มีความกังวลมีความกลัวหรืออาจจะเพราะโปรไฟล์ของเขาด้วยก็ได้เพราะโปรไฟล์เขาค่อนข้างดีนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างสูงนะคนคนนี้หรือไม่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เหมือนกันหรือไม่ก็อาจจะเป็น รับราชการได้นะคะรับราชการก็จะเป็นตำแหน่งสูงๆหรือเป็นคนมียศมีตำแหน่งอะเป็นตำรวจเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน หรือรับเป็นข้าราชการ ก็จะเป็นตำแหน่งสูงๆ ทีเนี้ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ถูกใจ ตื่นเต้น ตกหลุมรักแต่ก็มีความกังวลมีความกลัว แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปแนวโน้ม โอ้ บอกเลยความสัมพันธ์เนี้ยมันต้อง ค่อยๆดูกันไปอะ คือมันจะ มีคนที่ ถอดใจแต่มีอีกคนหนึ่งที่ พยายามเราไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่เหนื่อยแล้วเรารู้สึกถอดใจรู้สึกท้อหรือรู้สึกแบบ ไม่อยากไปต่อหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะไปต่อ แต่อีกคนนึงอ่ะมีความรู้สึกว่าต่อให้มันเหนื่อยมันยากมันลำบากแค่ไหนฉันก็จะยังอยู่กับคนคนเนี้ย ฉันจะไม่ปล่อยมือจากคนคนนี้ต่อให้เขาจะแบบ ถอดใจไปแล้วหลายครั้งฉันก็ยังยื้อเอาไว้อยู่ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยคือมันต้องดูกันไป นานๆ มันไม่สามารถที่จะแบบ ตัดสินใจได้ ใน ระยะเวลาอันสั้น นะคะ น่าจะต้องดูที่ความอดทน แล้วก็อาจจะต้องค่อยๆประคับประคองค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้อยู่กันแบบ พยายามอยู่กันแบบเหมือนเพื่อนให้ได้มากที่สุดอะคือไม่ได้หมายความว่าให้เป็นเพื่อนกันแต่ว่าให้เหมือนกับเป็นทั้งคนรักแล้วก็เป็นเพื่อนกันอะ ไม่กดดันกันมากจนเกินไปไม่กดดันตัวเองด้วยไม่กดดันเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนดูแลกันไปเรื่อยๆค่อยๆให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามระยะเวลาให้มันเป็นให้ทุกอย่างมันลงตัวของมันเองอะโดยที่คุณไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปกำหนดเวลาว่าคบกันเท่านี้จะต้องอย่างนั้นแล้วเราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปวางแผนอะแบบให้ไปเรื่อยๆอะ ค่อยๆดูกันไปในแต่ละวันอย่างนั้นดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องมองไปถึงอนาคต ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอนาคตนะ เพียงแต่ว่าหมายถึงไม่ต้องไปซีเรียสมากอะ แล้วก็ไม่ต้องกำหนดว่าภายใน1ปีเราจะต้องแต่งงานกัน ภายใน2ปีเราจะต้องมีลูกอะไรแบบนี้คือไม่จำเป็นจะต้องแบบนั้นนะคะ แค่ให้มองเห็นว่าในอนาคตอะเราจะยังอยู่ด้วยกัน เราจะยังมีกันนะ เราจะใช้ชีวิตด้วยกันแหละ แต่ว่าณตอนนี้เวลาเนี้ย ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไปได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปได้ ไม่อย่างนั้นอะเหนื่อย เหนื่อยเลย โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ